มาถึงการทำนายชาวราศีสิงห์นะคะ ชาวราศีและชาวราศีสิงห์ในช่วงต้นเดือนกันยานะคะ เป็นการทำนายโดยรวมเนาะ ไม่ได้บุคคล ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ชาวราศีสิงห์ในช่วงต้นเดือนนี้นะคะ เป็นช่วงต้นเดือนที่คุณรู้สึกว่า นะคะ คุณเองเนี่ยนะคะ ยังรับมือกับสภาวะอารมณ์ของตัวเองไม่ได้ เป็นช่วงที่คุณเนี่ยอยากปลีกวิเวก อยากอยู่คนเดียว อยากอยู่แบบสันโดษ โดยที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครนะคะ เป็นดาวรหัสที่แบบว่า เออ ฉันอยากจะร่องรอยไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งที่มันไม่มีความวุ่นวายนะคะ มันเป็นสภาวะจิตใจอยากอยู่นิ่งๆ อยากอยู่คนเดียว อย่าให้ใครมายุ่ง เพราะชาวราศีสิงห์มีพื้นที่ความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงนะคะ ไม่อยากให้ใครมายุ่ง แล้วประจวบกับ มีดาวพฤหัสเข้ามาอยู่ในเรือนชะตา ชาวราศีสิงห์เนี่ยในช่วงเดือนกันยาเนี่ยยิ่งไม่อยากทำอะไรเลยนะคะ จะเรียกว่าเป็นดวงค่อนข้างขี้เกียจก็ได้ในช่วงต้นเดือนนะคะ ก็เหมือนแบบเออ ก็ไปทำงานไปอย่างนั้นแหละ แต่ไม่ได้เอาจิตเอาใจไปทำงานนะคะ เป็นเกณฑ์นี้มากกว่านะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ อยากพักแต่ไม่ได้พักค่ะ บอกไว้เลยนะคะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะคะ มีดาวพระอังคารเข้ามากลุ่มอยู่ในฐานดวงชะตาด้วยเช่นกัน ฉะนั้นนะคะ ดวงนี้นะคะ ทำงานค่อนข้างเหนื่อย ทำงานค่อนข้างหนัก อยากมีเวลาพัก อยากมีเวลาปลีกวิเวก แต่มันทำไม่ได้นะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ สถานการณ์หน้าที่มันบีบบังคับที่ให้คุณจะต้องทำไปนะคะ ด้วยภาระหน้าที่ที่คุณจะต้องแบกไว้นะคะ ถ้าคุณไม่ทำเนี่ยนะคะ ชาวราศีสิงห์เนี่ยเป็นคนที่มีความรับผิดชอบค่อนข้างสูงนะคะ ต่อให้เหนื่อย ต่อให้อยากพักแค่ไหนอะนะคะ สุดท้ายแล้วชาวราศีสิงห์เนี่ยก็ต้องเคลียร์ทุกอย่างก่อน ถ้าไม่เคลียร์ทุกอย่างชาวราศีสิงห์จะพักแบบ เขาเรียกว่าพักแบบไม่มีความสุข ก็จะมีความกังวลในเรื่องของงานที่มันค้างคาอยู่ ฉะนั้นชาวราศีสิงห์สภาวะช่วงนี้นะคะของคุณนะคะ บอกได้เลยอยากนอนนิ่งๆตีพุงแต่ทำไม่ได้นะคะ อยากไปเที่ยว อยากไปอยู่ในที่ที่เป็น อ่า สิ่งที่เราชอบ อยากไปเที่ยวธรรมชาติ อยากไปปีนเขา อยากไปอยู่ทะเลนะคะ ชาวราศีสิงห์เป็นฟีลนี้ อารมณ์นี้ ฟีลอยากพักอยู่นิ่งๆ แต่ทำไม่ได้ เพราะมีดาวพระอังคารเข้ามานะคะ ด้วยภาระหน้าที่งานนะคะ ก็ต้องรับผิดชอบ มันเลยทำให้ช่วงนี้ชาวราศีสิงห์อะรู้สึกเหนื่อยมากเป็นพิเศษ นะคะ เหนื่อยมากเป็นพิเศษจริงไม่จริงชาวราศีสิงห์นะคะ ในเรื่องของการเงินชาวราศีสิงห์เนี่ยนะคะ ดาวภาระในเรื่องของการเงินในช่วงนี้คุณอาจนะคะสำหรับนะถ้าใครทำเรื่องเกี่ยวกับการกู้ธนาคารนะคะ หรือการกู้เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ มีเกณฑ์ที่จะได้ มีเกณฑ์ที่จะอนุมัตินะคะ ในเรื่องของการเงินนะ ในเรื่องของเอกสารนะคะ แล้วนะคะช่วงนี้นะคะ รายจ่ายของชาวราศีสิงห์เนี่ยถามว่าเยอะไหมนะคะ รายจ่ายก็เยอะเหมือนกันนะ มีดาวพระราหูเข้ามาคู่กับดาว พระเสาร์นะคะ รายจ่ายนะคะด้วยหน้าที่นะคะ หรือนะคะชาวราศีสิงห์เนี่ยนะคะ ในต้นเดือนกันยาเนี่ยอาจจะต้องเสียในเรื่องของประกัน ประกันรถหรือเปล่า ประกันชีวิตหรือเปล่า ประกันสังคมหรืออะไรก็ตามเนี่ย ช่วงนี้นะคะ จะจ่ายในเรื่องแบบนี้ค่อนข้างเยอะ เป็นเงินก้อนด้วย มันจะทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยในช่วงเดือนกันยายนต้นเดือนเนี่ยนะคะ เงินเข้าซ้ายออกขวาหมุนแทบไม่ทัน เพราะภาระที่จะต้องจ่ายนั่นเองนะคะ ด้วยภาระที่จะต้องจ่ายนั่นเอง แล้วมีฐานในเรื่องของดาวมฤตยูเกิดขึ้น ชาวราศีสิงห์ถ้าใครนะคะคิดจะเปลี่ยนงาน หรือนะคะคิดจะเริ่มต้นอะไรก็ตามในช่วงนี้สามารถทำได้ แต่นะคะให้คุณนะคะเลือกนะคะหรือว่าเรียนรู้ก่อนนะคะ ไม่ใช่ลงเลย ถ้าดาวรหัสมฤตยูเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะลงมือทำแบบไม่คิด แล้วมันจะทำให้เกิดผลที่คุณมานั่งคิดเครียดเองนะคะ แล้วก็ นะคะ ยิ่งการลงทุนเนี่ย ถ้าคุณลงทุนเนี่ย มันย่อมใช้ทรัพย์ในการลงทุนถูกไหมคะ ย่อมใช้เงินในการลงทุน มันจะเสียหายได้ ฉะนั้นเกณฑ์นี้มฤตยูลงได้ แต่คุณก็ต้องเรียนรู้หรือศึกษาให้ถ่องแท้ มันถึงจะประสบความสำเร็จ เพราะดาวนี้นะคะ ในด้านที่ดีนะคะ หมายถึงว่าด้านดี ถ้าคุณทำได้ ถ้าคุณคิดว่านะคะ สิ่งที่คุณเริ่มต้นเนี่ย คุณเรียนรู้มากพอ ชีวิตคุณก็พลิกได้ แต่ถ้าเรียนรู้ไม่พอเนี่ย คุณก็จบได้เหมือนกัน มฤตยูอะค่ะนะคะ เออ นะคะ มฤตยูส่งผลไวในเรื่องของดวงชะตานะคะ มาคู่กับดาวพฤหัสนะคะ บอกได้เลย บอกได้เลยนะคะ การเรียนรู้ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งที่ทำให้คุณเปลี่ยนโชคชะตาไปเลยก็ได้นะคะ อาจจะจากจนเป็นรวยก็ได้ นะคะ หรือว่าจากรวยกลับจนก็ได้ ฉะนั้นดาวนี้เป็นดาบสองคม แต่ก็เป็นช่วงระยะเวลาที่คุณจะต้องเก็บเกี่ยวให้มากที่สุดนะคะ ฉะนั้นนะคะ คุณเรียนลงเรียนรู้ ย้ำคิดย้ำทำบ่อยๆ แล้วคุณจะเกิดความสำเร็จ เพราะดาวราหูคอยถีบคอยส่งอยู่ช่วงนี้ เวลาคุณจะเรียนรู้อะไร คุณจะเรียนรู้ได้เร็วนะคะ สมองไม่ตื้อแล้วนะคะ เออ แต่นะคะ อย่างที่บอกว่าอย่าใจร้อน ฐานนี้ยังติดในเรื่องของความใจร้อนที่แบบว่าใจร้อนใจใหญ่นะคะ อืม ใจร้อนใจใหญ่อยากได้เยอะๆนะคะ อยากได้เยอะๆ แทนที่จะลงทีละหมื่น เปล่า ทุ่มแสนค่ะ สุดท้ายนะคะ บอกได้เลยดาวนี้ ความใจร้อน ความไม่รอบคอบ อาจจะทำให้คุณได้เสียได้ นะคะ หรือว่าหมุนเงินไม่ทันได้ด้วยภาระตัวด้วยภาระในเรื่องของหนี้สินเก่าที่มันมาพลุงพลังด้วยสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ และสำหรับในช่วงนี้ชาวราศีสิงห์นะคะ ใน ในเรื่องของการเงินเนี่ยการลงทุนอะไรก็ตามเนี่ยต่อให้มีโอกาสอะไรคิดให้รอบคอบ อย่าพยายามกู้เขานะคะมาลงทุนเด็ดขาดนะคะ ไม่งั้นคุณอาจจะใช้นะคะในเรื่องของการเป็นหนี้เป็นสินเพิ่มมากขึ้นได้สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ ให้ระวังในช่วงในเรื่องของนะคะ ข้อขาข้อเข่านะคะ อาจมีพลิกอาจมีแพลงได้ อันเนี้ยชาวราศีสิงห์ให้ระวังนิดนึงนะคะ หลังจากนี้ไปนะคะมีดาวพระศุกร์เกิดนะคะในในรอบของดวงชะตาชาวราศีสิงห์นะคะ บอกได้เลยนะคะ สิ่งที่คุณทำเนี่ยหรือตั้งใจทำวันนี้ยังไม่เกิดผลหรอกทำไปก่อนนะคะ วันข้างหน้านะคะ มันจะทำให้คุณนะคะ ในเรื่องของการลงทุนนะคะ ที่คุณลงทุนไว้เนี่ยจะเกิดเม็ดเงินเกิดขึ้น เกิดกำไรเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีสิงห์ ในเรื่องของความรักชาวราศีสิงห์เนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะคะ คนรักเนี่ยนะคะอยู่เคียงข้างคุณไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม ความรักของคุณนะคะเป็นไปในทิศทางที่ดียังถ้อยทีถ้อยอาศัยและพึ่งพาอาศัยคนรักได้ และช่วงนี้ใครโสดนะคะ อาจารย์มองว่าคุณไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความโสด คุณโฟกัสในเรื่องของการเงินมากกว่า ความร่ำรวยในเรื่องของอนาคตมากกว่า เพราะชาวราศีสิงห์เนี่ยยังรักที่จะท่องเที่ยว รักที่จะต้องใช้ของแบรนด์เนมงานของแฟชั่นอยู่จริงไม่จริงนะคะ เลยไม่ได้โฟกัสเกี่ยวกับความรักสักเท่าไหร่ จะมาโฟกัสสิ่งที่เป็นอยู่นะคะ เพื่อให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นมากกว่าสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ จบไปแล้วสำหรับชาวราศีสิงห์เดี๋ยวมาต่อชาวราศีกันกันค่ะ